วัดโพเลื่อนจังหวัดปทุมธานีซึ่งวัดนี้อยู่แถวแถวร้านเราเองค่ะวัดของวัดนี้นะคะถูกสร้างขึ้นในสมัยของพระบาทสมเด็จพระยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ซึ่งเดิมชื่อว่าวัดอมาตยารามค่ะ โดยวัดนี้นะคะซอก็ search หาข้อมูลว่ามีอาจารย์แชล่มหรือพระครูเมตตาธรรมคุณนะคะ เป็นพระอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดโพเลื่อนค่ะ หากใครเป็นลูกศิษย์ลูกหานะคะ หรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถให้ข้อมูลมาได้ทางใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะ วันนี้ลูกค้าได้นำครุฑของวัดโพเลื่อนนะคะ ในปี หกหนึ่ง ให้ซอได้ทำการขึ้นตัวเรือนกรอบทองนะคะ แบบพร้อมเปลี่ยนที่หน้าร้านโดยดีไซน์นี้จะเน้นความหรูหราประกอบกับความเป็นไทยนะคะ อยู่ด้วยกันโดยทำการยกซุ้มฝังเพชรที่ตาของสิงห์และตรงขาเนี่ยจะทำการประดับด้วยการฝังเพชรนะคะ แล้วเป็นการเล่นลูกเล่นของการฝังเพชรแบบตัดใบให้มี detail ที่เม็ดใหญ่ขึ้น ความเข้มสุกของสีทองและการแกะลายแบบลึกๆชัดๆ เด่นก็คือการอัดอะคริลิกนะคะ โดยให้ล็อกแกนนะคะ ให้สวยงามโดยเห็นองค์ประกอบทั้งหมดค่ะ หูและห่วงจะเบิ้ลทองให้มีความหนามากขึ้นเป็นสองชั้นนะคะ ที่สำคัญเลยคือการพับเก็บขอบด้านหลังจะต้องมีความเรียบร้อย ซึ่งเป็นจุดชี้ตายเลยนะคะสำหรับงานกรอบทองนะคะ ที่จะมีรอยพับที่สวยงาม แล้วก็ส่งงานให้ลูกค้าพร้อมใบเซอร์เปอร์เซ็นต์ทองและใบรับประกันของทางรัฐให้อุ่นใจหากลูกค้าท่านใดมีครุฑสวยๆอยากได้ไอเดียสวยๆแบบนี้หรือปรับเปลี่ยนรูปแบบก็ส่งมาทำกับเราได้ที่ห้างทองรักศิริคลองหลวงปทุมธานีค่ะ